โอ้ก็นึกว่าเฟซ แม่งเป็นหาอะไร ตอนแรกว่าจะลงคลิป โอ้โห ไปไปมาโดนเด้งเฉยก็นึกว่าเป็นคนเดียว พอเข้าไปดูวิธีแก้ใน YouTube ปุ๊บ โอ้โห มันเป็นกันนันโลดเลย ในทวิตก็ไปดูแล้ว อ้าว แม่งเฟซล่ม ทีนี้ก็ คงต้องรอนะท่านผู้ชม ผมคงลงคลิปตรงเฟซไม่ได้ตอนนี้ล่าสุดตอนนี้ คลิปที่ผมลงไปในวันนี้ก็คือนั่นแหละนะก็คือ มันยังลงไม่ได้นะฮะเดี๋ยวต้องรอให้ทางเฟซมันเข้าที่เข้าทางก่อน คือเหมือนมันมีใครคนหนึ่งอะไปแฮ็กหรือว่า เขาไปเตะสายไฟ คอมพิวเตอร์ของระบบเมตาเขาหรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวต้องรออัปเดตเขาอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะเป็นพรุ่งนี้แหละตอนเช้าเดี๋ยวต้องมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนี่แหละถ้ามันเข้าเฟซได้ก็คงจะเป็นเรื่องปกติละนะฮะ แต่ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าผมเปลี่ยนรหัสเฟซตัวนี้ไปแล้วไง <laughs> แต่แม่งให้ผ่านด้วยนะโอ้ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้นะครับผม ก็ <laughs> คลิปนี้ก็คงแบบเป็นคลิปที่รออัปเดตดูนะครับเดี๋ยวดูอีกทีแต่ก็ประเด็นที่ว่า YouTube ก็ยังเล่นได้นะแต่แม่งแอปอื่น ได้ยินมาในทวิตแม่งTikTok แม่งล่มด้วยมั้งแต่ผมก็ไปเข้าไปดูอยู่ไปเล่นอยู่มันยังขึ้นอยู่เหมือนเดิม นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวตอนนี้จะง่วงผมจะนอนก่อนนะครับว่าจะอัดคลิปวันนี้สักหน่อยโอ้โหเห็นเฟซล่มผมท้อเลย <laughs> เดี๋ยวคลิปไอตัวที่ผมจะลงอยู่ลงในเฟซให้ในทีหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมพรุ่งนี้ดูอีกทีนึง นะฮะ